ดิฉันก็เลยซื้อไปสองเครื่อง ให้สามีเครื่องดิฉันเครื่อง ดิฉันก็ช่วงที่ติดโควิดเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ การระบบหายใจของดิฉันเป็นการที่ระบบที่ทำงานแบบด้วยอายุเยอะ การหายใจก็ลำบากนะคะ แต่ด้วยการที่เรากินผลิตภัณฑ์ของบริษัท Perfect Life มาตลอดเนี่ยทำให้สุขภาพดิฉันนะไม่ทรุดลงไป และมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ทีนี้การที่ก่อนจะพูดถึงฟอกอากาศนะคะ การติดโควิดเนี่ยมันทรมานนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ AirPure ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ติดตัวได้ตลอดเวลา เชื่อไหมคะ ดิฉันซื้อมาปุ๊บดิฉันใช้ยังไง ดิฉันก็ฟังอาจารย์เวชพลพูดนะคะ ว่าดีอย่างนู้นดีอย่างนี้ แต่ดิฉันไม่เชื่อ ดิฉันก็ซื้อซื้อเสร็จ ดิฉันก็ใช้ตามที่ท่านบอก ห้อย เพราะว่าการระบบหายใจเราอ่ะพูดก็พูดนะแย่มากและมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเยอะมากนะคะ ใครไม่มีตัวนี้นะ ดิฉันบอกได้เลยเสียใจมาก เพราะตัวนี้นะคะ ช่วย พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าไงคะ หนึ่งหน้ากากอาจจะช่วยไม่ได้ แต่ตัวนี้ช่วยได้ดีมาก การหลับนอนการหายใจของดิฉันนะ ดิฉันเป็นกรดไหลย้อนนะคะ การหลับนอนยากทรมานกว่าจะหลับ พอเราได้ซื้อผลิตภัณฑ์พกพาของฟอกอากาศเครื่องเล็กที่พกพาไปได้คือห้อย การหายใจระบบการหายใจของดิฉันนะ ได้รับจากตัวเองคือดีขึ้นหายใจสะดวก และมีเพื่อนถามบอกว่าห้อยอะไรเหรอบอกอ้าว เธอในล้าสมัยจังเลยเนี่ยคือฟอกอากาศขนาดจิ๋วของบริษัทฉันเพิ่งผลิตออกมา ถ้าเธออยากสุขภาพดีเหมือนฉัน เธอลองซื้อไปใช้ ถ้าเธอสนใจในราคาที่ไม่แพง ดิฉันก็บอกเพื่อนๆแต่ไม่ไม่ตื้อนะคะ เพราะการตื้อคนเนี่ยเขาถือว่าเราอยากขาย ดิฉันไม่ตื้อบอกก็เสร็จ หนึ่งดิฉันพกพานั่งคุยกับเพื่อน ก็ไม่เคยคิดว่าจะติดเชื้อโรค และเขาคุยกันนะคะ ออกกำลังกายเขาหายใจแรง ดิฉันก็หายใจปกติ ทีนี้กลางคืนนอนหลับยากมากทีเดียวอาจารย์ได้บอกว่าลองไว้หัวนอนนะ การหลับนอนนี่จะรู้สึกดีมากอ้าวนึกได้เราไม่หลับนี่ เราก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วทำไมเราไม่ตั้งหัวนอนในใจดิฉันนะคะฉันก็เลยไปหยิบมาเปิด และตั้งหัวนอน เชื่อไหมคะ การหลับนอนของดิฉันเนี่ย หลับตั้งแต่ที่สักพักหนึ่งอะตั้งไว้พอเครื่องทำงานปุ๊บ การหลับนอนของดิฉันนะคะ หลับตั้งแต่ตอนนั้นยันหกโมงเช้าไม่มีอาการที่ว่าจะต้องตื่นมาหรือมีปฏิกิริยาการนอนไม่หลับเลยนะคะดิฉันนึกในใจว่าเอ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ดีนะคะสำหรับผู้สูงอายุบอกได้เลยนะคะ ผู้สูงอายุสมควรที่ถ้ามีคุณพ่อคุณแม่สมควรซื้อให้ท่านเลยค่ะดี